สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนรักลุงพลแฟนคลับตัวจริงฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่ง ช่องไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ๆทุกวันครับความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube ลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่ ได้พูดไว้ดังนี้ครับซึ่งป้าแต๋นได้พูดไว้ว่าสำหรับป้าไม่ได้คิดอะไรมากมายตั้งแต่มีกระแสอะไรเข้ามามีคนสนใจ เพิ่งเห็นนะคะแต่ของป้าน่ะจะพิเศษตรงที่ว่ามียูทูบเบอร์เข้ามาเหมือนกับว่า FC เยอะ ช่อง YouTube ที่อยู่ กับลุงกับป้าสมมุตินะคะ ไม่สมมุติละคือเรื่องจริงยูทูบเบอร์แต่ละช่องน่ะก็มี FC ติดตามของแต่ละช่อง พออยู่ไปอยู่มา ทุกคนก็ติดตาม เรื่องของลุงกับป้าพอถึงบางช่วงบางตอนถึงจังหวะที่บางคนที่เขาเป็นยูทูบเบอร์เขาจะคุยกับ FC ตลอด มันมีเยอะ FC น่ะเขาไม่ได้อยู่ที่ช่องของป้าช่องเดียว FC ทุกคนเขาอยู่กับ ยูทูบเบอร์บางคนบอกว่า FC ลุงกับป้าหายไปแล้ว ไม่มีใครค่อยดูแล้ว อันนี้น่ะป้าไม่ได้คิดมากป้าอยากจะบอกให้เข้าใจก่อน YouTube เนี่ยพี่เหน่งบอกว่าถ้าหากเราไม่ค่อยลงคลิปสม่ำเสมอ YouTube เขาจะปิดการมองเห็น ของเขาเอง ไม่ใช่ว่าทุกคนนะคะค่อยๆหายไปก็พยายามลงคลิปให้บ่อยๆขึ้นทุกคนที่ติดตามลุงกับป้าตั้งแต่แรกเขาจะเข้าใจว่า FC จะอยู่กับ YouTube แต่ละช่อง ทีนี้น่ะพอช่วงนี้อยู่ตรงนี้สังเกตบางช่องจากแรกๆไม่มีใครติดตามเลยก็มี แต่ว่าพอมาอยู่กับลุงกับป้าผู้ติดตามขึ้นเป็นหลักแสนเลยอย่างเห็นได้ชัดแดกเดอร์ก็กลับบ้านพี่อ๋อ ทนายสมเกียรติท่านสมเกียรติน่ะ ตอนแรกไม่มีคนติดตามเลยเมเดลุงกับป้าจะเป็นแนวที่ ว่าน่ะถึงเราจะมีคนติดตามก็จริงแต่เราน่ะไม่ใช่แบบว่าสบายใจ มีเรื่องราวมากมายต่างๆให้คิดมากไม่ค่อยมีเวลา ทำคลิปอย่างคนอื่นเขา ตรงนี้น่ะก็ จะแหวกแนวออกไป ความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube ค่อยบอกเจ้าแล้วได้พูดไว้ดังนี้ครับ งานนี้หนูผี งานมาจริงๆบอกแล้วว่าโลกโซเชียลมันไว อดีตภรรยาของหนูผีสองคนได้นัดเจอผมเร็วๆนี้ เตรียมมันแน่นอนครับเอายังไงล่ะทีนี้อดีตภรรยาได้ติดต่อเข้ามาในเพจ ไม่ทราบว่าได้เบอร์ผมมายังไง โทรมาหาผม ผมก็ถามว่าใช่คนนี้ไหมข้อมูลตรงเป๊ะลักษณะแบบนี้ไหม ตอบตรงเป๊ะแสดงว่าน้องคนนี้ใช่แน่นอนแล้วได้เล่าถึงประวัติของมัน แล้ว ขออยากเจอกับผม อยากคุยกับผม เอาแล้วอดีตภรรยานัดเจอผมงานนี้น่ะจะมันแค่ไหนโปรดติดตาม FC ครับไม่มีใครทนพฤติกรรมมันไหว น้องเขาทนไม่ได้กับพฤติกรรมกับสิ่งที่มันทำร้ายคนในครอบครัว บอกแล้วว่าน้องเขาน่ะดูสื่ออยู่อดีตภรรยาได้ติดตามสื่อติดตามความเคลื่อนไหว น้องสองคนทนกับพฤติกรรมกับสิ่งที่มันทำกับคุณตาไว้ไม่ได้ เลยออกมาเพื่อที่จะตอบโต้หนูผีได้ทำการติดต่อผมมาเดี๋ยวผมจะนำทีมยูทูบเบอร์ไปให้หมดเราจะไปกันใครอยากไปติดต่อมา FC ครับเขารีบติดต่อ ผมมาจริงๆครับทั้งเบอร์โทรศัพท์ทั้งเพจเพราะเขาเป็นอดีตภรรยาของมันผมเลยถามข้อมูลไปว่าจริงไหมเขาตอบว่าจริงค่ะหนูอดีตภรรยาเพราะอะไรถึงอยากให้พี่เข้าไปเขาบอกว่าหนูทนพฤติกรรมของมันไม่ได้ที่ทำกับคุณตาเพราะพ่อเป็นคนที่นิสัยดีมากๆพูดจาดี พูดจาไพเราะรักลูกสะใภ้ดีมาก หลายๆครั้งที่หนูคืนดีกับมันน่ะก็เพราะพ่อถ้าไม่ได้พ่อหนูไม่คืนดีเพราะฉะนั้นน่ะ เอาแล้ว อดีตภรรยาหนูผีโผล่มึงเตรียมรับกรรมได้เลยสิ่งที่มึงทำไว้มันจะย้อนกลับมาหามึงถ้ามึง ยังไม่เลิก ความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube มนต์โอมลุงพลได้พูดไว้ดังนี้ครับ สำหรับคลิปนี้ส่งไปถึงท่านทนายรัชพลสิริสาครซึ่งเป็นทนายที่ทำหน้าที่ว่าความให้กับป้าแต๋นนางสมพรหลาโพหลังจากที่ท่านได้ทำหน้าที่ของทนายอาชีพ ที่รับผิดชอบจนถึงนาทีสุดท้ายในการรับผิดชอบในการทำคดีให้กับป้าแต๋นบ้านกกอกตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหาร ลุงเองก็อยู่ในสถานะที่ต้องดูแลทีมงานทนายได้ตกเป็นจำเลยต่อสังคมที่ต้องใช้สติอย่างมากกราบขอบพระคุณทีมทนายรัชพลสิริสาครที่ท่านได้ทำหน้าที่ของท่านอย่างสมบูรณ์ 100% ถ้าถามว่าลุงพลก็คือท่านทำหน้าที่ของท่าน 100% จนถึงนาทีสุดท้ายในการรับผิดชอบการทำหน้าที่ของทนายอาชีพ ส่วนทนายตั้มแล้วก็ ทนายพี่อาคมคงสวัสดิ์ท่านก็เป็นทีมงานทนายที่อยู่ในหน้าที่ดูแลลุงพลเป็นหลักสองท่าน อย่างที่เป็นข่าวสิ่งที่เกิดขึ้นระหว่างทนายตั้มกับลุง ลุงก็ยังเป็นปริศนาอยู่ในใจว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ก็เป็นกำลังใจให้ท่านทนายทุกท่านทั่วประเทศได้ทำหน้าที่ทนายเพื่อช่วยเหลือประชาชนผู้ที่ลำบากผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือจากทนายที่เรียนจบด้านกฎหมายเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่กฎหมายบังคับไว้เวลามีเหตุเรื่องราวต่างๆต้องใช้ทนายความเพื่อที่จะขึ้นศาลคลิปนี้ ก็อยากจะทำคลิป ขึ้นมาเพื่อที่จะอธิบายเหตุการณ์ต่างๆ ที่เกิดขึ้นในวันนั้น ก็หวังว่า หลังจากนี้ที่ได้ดูคลิปก็เหมือนว่าท่านทนายรัชพลท่านจะน้อยใจนิดนึง ว่า ทำไมทีมงานทนายชุดใหม่ถึงไม่แต่งตั้งทนายเข้าไปทำหน้าที่แทนในส่วนของป้าแต๋น จริงๆแล้ว ก็ท่านทนายเองก็ได้ติดต่อมาหาป้าแต๋นเองอยู่ ซึ่งป้าแต๋นก็ได้แจ้งให้กับท่านทราบแล้วว่าทีมงานทนายชุดใหม่ท่านจะแต่งตั้งทนายเข้าไปในวันที่ 8 มีนาคมซึ่ง ทนายรัชพลเองท่านก็ได้รับข้อมูลข่าวสารจากป้าแต๋นลุงก็ได้รู้จักป้าแต๋นอยู่ ความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube หลังบ้านทนายลุงพล ได้พูดไว้ดังนี้ครับสำหรับสำนักงาน ทางเข้าสำนักงานจะมองเห็นป้ายธรรมรังสี อยู่ถนนสุเหร่าคลองหนึ่ง ทั่วไปจะเรียกว่าถนนกีบหมูเพราะว่าในย่านนี้มีแรงงานที่เข้ามาจากอีกฝั่งหนึ่งเป็นแรงงานที่เข้ามาทำงาน อยู่ในแถวนี้ ในกรุงเทพก็จะเยอะสำหรับวันนี้ก็จะมีการประชุมรวบรวมข้อมูลที่เราได้ลงพื้นที่เมื่อวาน ท่านทนายและก็ทีมทนายของเรา จะประชุมกันในช่วงบ่ายเพราะว่าช่วงเช้าบางท่านพักผ่อนจากเมื่อคืนเสร็จแล้วตอนเช้าต้องไปทำงานต่อก่อน และเวลาเราก็ได้นัด กันในช่วงบ่าย เพื่อ ที่จะมาประชุมนำข้อมูลที่เราได้ลงพื้นที่กันเมื่อวานมารวบรวม มาเก็บข้อมูลกันในช่วงบ่ายแล้วก็จะมีต่อด้วยการรับประทานอาหารมื้อเย็นร่วมกันได้พูดคุยกันไปด้วย เห็น FC ของเราต้อนรับเราก็ดีใจแต่ในตัวของหลังบ้าน ก็ดีใจยูทูบเบอร์แล้วก็ FC ของเราทุกคนเป็นกันเองให้ความสำคัญกับเรา เรากลับมากรุงเทพก็คิดถึงนะคะคิดถึงเหมือนเราเจอกันในเวลาที่แป๊บๆคือยังไม่มีเวลาที่ได้พูดคุยกันไม่มีเวลาที่แบบว่านั่งคุยกันแต่มีความรู้สึกว่าทุกท่านที่อยู่ที่นั่นเป็นกันเองมากๆเรากลับมาก็คิดถึงเหมือนกัน เหมือนอยู่บ้านตัวเองเหมือนยังไงอย่างนั้นน่ะ ฟ้าส่งมาให้เรามาเป็นพี่น้องกันยังไงอย่างนั้น มีความรู้สึกว่าเรากลับมาแล้วเราคิดถึงทุกท่านที่อยู่ที่บ้านกกอก ทุกคนก็ดีใจแล้วก็ภูมิใจที่เห็นการต้อนรับทางหลังบ้านทนายลุงพล ขอเป็นตัวแทนของทนายและก็ทีมทนาย ขอขอบคุณ FC ขอบคุณยูทูบเบอร์และก็ผู้ติดตามทุกคนที่เป็นห่วง ทั้งขาไปและก็ขากลับ ทุกคนก็เหน็ดเหนื่อย แต่ทุกคนก็สู้ อยากฝากขอบคุณ FC ขอบคุณที่ให้กำลังใจกันมาตลอดที่เราได้เจอกัน